สวัสดีค่ะ เซลล์เดือน Honda นะคะ วันนี้เดือนจะมารีวิวรถยนต์ Honda CR-V 2.4S นะคะ สีขาวมุก รุ่น 5 ที่นั่งค่ะ คันที่จอดโชว์อยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยให้ชมกันนะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตน้องน้ำนะคะ ในการรีวิวรถคันนี้ให้ชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารถคันนี้เดือนติดตั้งอุปกรณ์อะไรให้น้องน้ำบ้างค่ะ ค่ะสำหรับฟิล์มนะคะ ฟิล์มก็จะเป็นฟิล์มเกรด 3M ฟิล์ม 3M นะคะ เกรดเซรามิก รอบคันจะอยู่ที่ 80% นะคะ บานหน้าจะอยู่ที่ 60% ค่ะ เดี๋ยวเดือนจะพาเดินดูรอบคันนะคะ แล้วก็เดือนก็จะติดตั้งในส่วนของคิ้วกระจกตกแต่งกระจกมองข้างโครเมียมให้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของคิ้วกันสาดขอบโครเมียมให้ด้วย จะมีกันรอยมือจับให้ด้วยนะคะ กันรอยมือจับของ Honda นะคะ จะเป็นเบ้าแบบนี้ให้นะคะ จะไม่มีแบบครอบเป็นเบ้าให้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างตัวรถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีการติดเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะคะ 2 จุด เดี๋ยวเดินจะพามาดูห้องสัมภาระท้ายกัน ห้องสัมภาระท้ายของเรานะคะ ก็จะเปิดปิดแบบไฟฟ้าให้นะคะ จะเปิดได้อยู่ 4 แบบค่ะ 1 จากในตัวรถนะคะ 2 จากคุณ จากโทษทีค่ะ จะเปิดได้อยู่ 3 แบบนะคะ 1 จากในตัวรถค่ะ 2 จากฝากระโปรงท้ายนะคะค่ะ สำหรับฝากระโปรงท้ายของเรานะคะ ก็จะเปิดได้ 4 แบบค่ะ 1 จากในตัวรถนะคะ 2 จากกุญแจรีโมทค่ะ กดปุ่มฝากระโปรงท้ายนะคะ ที่กุญแจรีโมทค้างไว้ค่ะ แล้วก็ 3 จากตรงฝากระโปรงท้ายนะคะ 4 เราสามารถใช้เท้านะคะ สอดใต้กันชนด้านหลังได้นะคะ เพื่อเปิดฝากระโปรงท้ายค่ะ แต่ว่าแบบที่ 4 นะคะ กุญแจต้องอยู่ใกล้รัศมีตัวรถนะคะ ถึงจะสามารถทำได้ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ สำหรับรุ่น 5 ที่นั่งนะคะ ก็จะ กว้างนะคะ ด้านหลังจุสัมภาระได้เยอะค่ะ เบาะแถว2นะคะ ถ้าเราไม่มีการใช้งาน เราก็สามารถพับได้นะคะ ถ้าเรายืนอยู่ข้างหลัง เราสามารถดึงสลักด้านนี้ได้นะคะ เพื่อพับเบาะแถว2สำหรับเครื่องมือแม่แรงแล้วก็ยางอะไหล่นะคะ จะอยู่ด้านล่าง เราต้องเปิด ยกถาดสัมภาระตัวนี้ขึ้นนะคะ ถึงจะสามารถยกขึ้นดูได้ โอเค ถังน้ำมันก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่น Honda CR-V ของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของ Honda Lane Watch ให้ด้วยค่ะ จะเป็น กล้องส่องภาพมุมอับสายตาทางด้านซ้ายมือนะคะ ล้อก็จะได้ลายนี้นะคะ ขอบ 17 ในส่วนของไฟหน้าก็จะเป็นแบบ LED ให้นะคะ โอเค เดี๋ยวเดินจะพาไปดูภายในรถกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ฟิล์มมืดนะคะ แต่ว่าเวลาเรามองออกมาด้านนอกจะใสค่ะ ก็จะประมาณนี้ ในส่วนของคิ้วบันไดนะคะ ก็จะเป็นแบบ LED ค่ะ มีไฟ แสงสีฟ้าๆ ส่วนกล้องหน้ารถนะคะ ก็จะ เป็นแบบกล้องโมดูโลให้นะคะ โอเค เดี๋ยวเดินจะพามาดูเบาะด้านหลังกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ ก็จะมีเข็มขัดนิรภัยทุกจุดตำแหน่งที่นั่งเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวยึดคาร์ซีทให้นะคะ 2 ฝั่ง นะคะ แล้วก็จะมีตะขอให้เกี่ยวนะคะ 2 ฝั่งเช่นกัน แล้วก็ตรงกลางถ้าเราไม่มีผู้โดยสารนั่ง เราก็สามารถดึงพนักพิงลงมานะคะ วางแขนได้ แล้วก็วางแก้วน้ำได้ค่ะ ก็จะมีแอร์ตอนหลังให้นะคะ แล้วก็จะมีพอร์ต USB สำหรับชาร์จแบตนะคะ ให้2จุด กระจกทั้ง4บานก็จะเป็นกระจกแบบออโต้นะคะ เลื่อนกระจกขึ้นลงแบบออโต้ให้เลย โอเค เดี๋ยวเดือนจะสตาร์ทรถให้ดูในส่วนของหน้าตาของมาตรวัดนะคะ แล้วก็ หน้าจอเครื่องเสียง โอเคค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าตาของมาตรวัดของเรานะคะ ในส่วนของมาตรวัดของเรานะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะแสดงผลข้อมูลแบบไหน เรากดปุ่มตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกได้เลย โดยอันนี้ถ้วยกาแฟตัวนี้ก็จะเป็นระบบเตือนความเมื่อยล้าขณะขับขี่นะคะ ก็จะช่วย ถ้าเราขับรถแล้ว พวงมาลัยไม่ขยับค่ะ เป็นระยะเวลา 30 นาทีขึ้นไปนะคะ เขาก็จะมีการแจ้งเตือนการสั่นเตือนพวงมาลัยให้เรานะคะ เพื่อเป็นการเตือนให้เรา ทราบว่าเราควรหยุดพักรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อความปลอดภัยขณะขับขี่นะคะ อันนี้ถัดมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะคะ ก็ จะ อันนี้จะเป็นหน้าจอหลัก สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการตั้งค่าต่างๆได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆ ตั้งค่าข้อมูลรถยนต์อะไรพวกนี้ค่ะ เราก็สามารถตั้งค่า ได้เลยนะคะ แล้วก็นอกจากจะเป็นในส่วนของ เครื่องเสียงแล้วก็ยังเป็น กล้องถอยหลังให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เป็น หน้าจอแสดงภาพมุมอับสายตาด้วย วิธีการทำงานของเขานะคะ Honda Lane Watch วิธีการทำงานก็คือเปิดไฟเลี้ยวซ้ายค่ะ ก็จะมีภาพโชว์ให้ดูที่หน้าจอนะคะ หรือกดสวิตช์ที่ก้านไฟเลี้ยวนะคะ 1 ครั้งก็จะเป็นการเปิด อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ กล้องถอยหลังนะคะ เวลาเปลี่ยนเกียร์ไปที่ตำแหน่ง R ก็จะมีภาพโชว์ให้ดูที่หน้าจอ ปรับมุมมองได้3แบบค่ะ มุมกว้าง มุมตรง แล้วก็มุมต่ำนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งเกียร์นะคะ ถัดมาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ต USB นะคะ อันนี้ก็วางแก้วน้ำได้ค่ะ อันนี้ก็จะมี เก็บของเก็บอะไรได้ แล้วก็ช่อง power outlet ให้นะคะ กระจกก็จะเป็นกระจกแบบตัดแสงให้นะคะ แล้วก็จะมีตัว ปัดน้ำฝนให้อัตโนมัติด้วยค่ะ แล้วก็ตั้งค่าตัวกั้นปัดน้ำฝนนะคะที่ออโต้ แล้วก็ไฟก็จะเป็นไฟออโต้ด้วยนะคะ เราสามารถปรับได้เลย อันนี้ไฟอ่านแผนที่ด้านหน้าค่ะ ช่องตรงนี้ก็สามารถเก็บของได้ โอเค โอเคค่ะ เดือนก็พาดูรถกันรอบคันคร่าวๆแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากเข้ามาชมรถนะคะ สามารถเข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูม ฮอนด้าอุบลของเรา ทั้งสาขาในเมืองแล้วก็สาขาห้วยคุ้มเลยนะคะ หรือถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้ข้อมูลรถเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์นะคะ มาสอบถามเดือนได้เลย เดี๋ยวเดือนส่งข้อมูลให้ทางไลน์นะคะ วันนี้เดือนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เดือนด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปกันค่ะ ถ้ามีข้อแนะนำตรงไหนสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ